สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้นะคะหมอก็มีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะคะจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็ประเด็นมันคือมาจากว่าช่วงนี้หมอเจอเคสที่มาตรวจติดตามนะอัลตร้าซาวด์กับหมอโดยที่ฝากครรภ์มาจากที่อื่นนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องนี้มากเลยคือเรื่องของการกำหนดอายุครรภ์นะในวันที่ครบกำหนดคลอดนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการกำหนดอายุครรภ์นะคะในวันที่ครบกำหนดคลอดเนี่ยเราไม่จำเป็นว่าจะต้องคลอดวันนั้นจริงๆนะคะแต่มันเป็นตัวเลขนะคะที่เป็นวันที่ที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่า เอ่อการตั้งครรภ์นั้นนะครบสี่สิบสัปดาห์แล้วนะคะถามว่าทำไมเราต้องกำหนดตัวเลขนี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อไรก็ตามนะคะถ้าน้องมีอายุครรภ์นะเกินสี่สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยจะถือว่าเป็นครรภ์ที่เลยกำหนดนะคะแล้วก็เสี่ยงที่จะมีภาวะรกหยุดการทำงานลงนะคะแล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิตในครรภ์ได้นะคะดังนั้นเนี่ยกำหนดคลอดเนี่ยจึงสำคัญมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าเรากำหนดคลอดผิดนะคะในวันที่เราคลอดเนี่ยเราอาจจะได้น้องที่เป็นเด็กก่อนกำหนดออกมาหรือว่าคลอดหลังจากที่ควร คือคลอดช้าเกินไปก็ได้เหมือนกันนะคะบางรายเนี่ยก็คือเด็กเสียชีวิตในครรภ์เลยเพราะว่ากำหนดคลอดเลยไปเป็นสี่สิบสามสัปดาห์อะไรแบบนี้ก็มีหมอก็เจอมาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะได้กำหนดคลอดที่แม่นยำนะคะ เกิดจากสองอย่างนะคะหนึ่งถ้าคุณแม่ท่านไหนเป็นคนที่ประจำเดือนมาปกติมาสม่ำเสมอตรงเป็นรอบดีนะคะแล้วก็กาปฏิทินตลอดเลยจำวันแม่นนะคะหรือแม้กระทั่งตรวจเทสไข่ตกแล้วก็จำวันที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยแม่นนะคะอันนี้เราจะได้กำหนดคลอดที่ค่อนข้างแม่นยำนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ยจำประจำเดือนไม่ได้นะคะหรือว่าจำได้แค่คร่าวๆนะคะเราก็มีวิธีการตรวจทานนะคะว่ากำหนดคลอดของเราเนี่ยจะเชื่อถือตามประจำเดือนได้ไหมโดยการอัลตร้าซาวด์นะคะซึ่งการอัลตร้าซาวด์เนี่ยยิ่งอายุครรภ์นะคะยิ่งเล็ก ก็คือทำในช่วงไตรมาสแรกก็คือในช่วงอายุครรภ์ที่ไม่เกินสิบสี่สัปดาห์เนี่ยความแม่นยำของกำหนดคลอดนะคะก็จะยิ่งเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยหมอถึงได้รณรงค์ว่าคุณแม่ควรจะรีบฝากครรภ์ก่อนอายุครรภ์สิบสองสัปดาห์นะคะแล้วก็ในเคสของหมอโดยแทบจะทุกเคสนะคะถ้าเกิดในวันที่มาฝากครรภ์เนี่ยหมอคำนวณแล้วเนี่ยอายุครรภ์เกินหกสัปดาห์เนี่ยหมอก็จะขอร้องนะคะให้คุณแม่เนี่ยอัลตร้าซาวด์ทางช่องคลอด เพื่อประเมินอะไรบ้างนะคะเพื่อประเมินว่าหนึ่งเป็นการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกหรือเปล่านะคะสองคืออายุครรภ์เนี่ยตรงกับที่ควรจะเป็นไหมและเห็นตัวเด็กเห็นหัวใจเต้นหรือยังนะคะถ้าเห็นครบหมดดังนั้นนะคะหมอถึงจะรับฝากครรภ์ซึ่งหมอทำแบบนี้ทุกเคสนะคะเพราะว่าการที่เรา confirm แล้วว่าโอเคเป็นการตั้งครรภ์ในมดลูกนะคะเห็นตัวเด็กเห็นหัวใจเต้นแล้วนะคะอายุครรภ์ได้แล้วแล้วเราถึงรับฝากครรภ์ข้อดีคือเราไม่ต้องมา เหมือนฝากไปแล้วแล้วปรากฏเป็นท้องนอกมดลูกหรือว่าเป็นท้องลมอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะไปฝากครรภ์นะคะแล้วในวันที่ฝากครรภ์เนี่ยอายุครรภ์เกินหกสัปดาห์ขึ้นไปแล้วอาจจะ ร้องขอให้คุณหมอที่ดูแลนะคะอัลตร้าซาวด์ดูอายุครรภ์ให้ก่อนนะคะเพราะว่ายิ่งอัลตร้าซาวด์เร็วนะคะโดยเฉพาะถ้าอายุครรภ์น้อยๆเป็นอัลตร้าซาวด์ทางช่องคลอดเนี่ยก็จะยิ่งน่าเชื่อถือนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอายุครรภ์น้อยๆแต่ซาวด์ทางหน้าท้องเนี่ยความน่าเชื่อถือเนี่ยอาจจะลดลงนะคะแต่ถ้าไปซาวในช่วงอายุครรภ์สิบสัปดาห์ขึ้นไปทางหน้าท้องเนี่ยความน่าเชื่อถือก็จะดีแล้วนะคะดังนั้นนะคะ หมอถึงได้บอกว่า ในเคสที่ฝากครรภ์นะคะถ้าเราจำประจำเดือนแม่นนะคะยิ่งดีนะคะแต่ไม่ว่ายังไงเราก็ควรจะ confirm อัลตราซาวด์ด้วยทุกครั้งนะคะในการที่เราฝากครรภ์ครั้งแรกอย่างน้อยเนี่ยต้องซาวหนึ่งครั้งก่อนเพื่อดูอายุครรภ์ดู การการเต้นของหัวใจน้องว่าโอเคดีไหมแล้วก็เป็นการตั้งครรภ์ในโพรงมดลูกหรือเปล่านะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณแม่ที่เป็นครรภ์เสี่ยงนะคะทุกๆคนนะคะ หมออยากให้ทำแบบนี้ทุกคนเลยนะคะเพราะว่าคุณแม่ที่เป็นครรภ์เสี่ยงเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะต้องเอาเด็กออกมาก่อนเวลานะคะดังนั้นการที่อายุครรภ์คุณแม่แม่นยำนะคะมันก็จะเป็นการการันตีว่าช่วงที่เราเอาเด็กออกมาเนี่ยน้องจะมีความแข็งแรงระดับที่เราคาดการได้นะคะดังนั้น หมอมาเน้นย้ำเรื่องนี้ประมาณนี้นะคะในเรื่องของกำหนดคลอดนะคะใครที่ยังงงกับวันคลอดของตัวเองนะคะหรือว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอคนนี้บอกวันนี้คุณหมอคนนี้บอกวันนี้ทำไมไม่ตรงกันนะคะให้มาฟังคลิปนี้นะคะแล้วก็ เอาไปประเมินดูนะคะว่ากำหนดคลอดของเราเนี่ยแม่นยำน่าเชื่อถือหรือยังนะคะแล้วก็กำหนดคลอดนะคะเราจะ correct นะคะคือการดูนะคะเทียบกับอัลตราซาวด์ครั้งแรกที่เร็วที่สุดเท่านั้นนะคะก็คือ อ่าเป็นครั้งแรกที่เร็วที่สุดที่เห็นตัวเด็กนะคะถ้าเกิดว่าวัดจากถุงตั้งครรภ์เราก็ไม่เอานะคะก็คือต้องเป็นครั้งแรกที่เร็วที่สุดที่วัดจากขนาดตัวเด็กเท่านั้นนะคะเราถึงจะเอามา ตรวจสอบตรวจทานเทียบกับประจำเดือนได้นะคะถ้าเป็นอัลตราซาวด์ครั้งหลังๆนะคะความแม่นยำจะน้อยลงแล้วนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมีขนาดที่โตขึ้นแล้วนะคะดังนั้นกำหนดคลอดเนี่ยมันก็จะแปรผันตามน้ำหนักตัวน้องนั่นเองนะคะดังนั้นเราเนี่ยจะไม่เอากำหนดคลอดจากอัลตราซาวด์ครั้งสุดท้ายนะคะเราจะเชื่อกำหนดคลอดนะคะจากวันที่ประจำเดือนขาดก็คือ วันแรกที่มีประจำเดือนครั้งล่าสุดเทียบกับอัลตราซาวด์ครั้งแรกที่วัดจากตัวเด็กนะคะสำหรับวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ